ก่อนที่จะรับชมคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องรามสูร chanal นะครับผมวันนี้นะครับผมมีสินค้าเข้ามาเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับผมครับผมท่านไหนหานะครับสินค้าแท้เมืองนอกนะครับผมนี่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมมีเข้ามา 3 ตัวนะครับมีเข้ามา 3 ตัวเด้อพี่น้องแล้วก็มี มิกเซอร์นะครับมิกเซอร์หลุดจ้องมา 1 ตัวนะครับผม ท่านไหนพร้อมก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมเดี๋ยวมีตัวไหนบ้างเดี๋ยวผมจะมานำเสนอนะครับก่อนอื่นนะครับผม ร้านของเรานะครับอยู่ติดโรงเรียนบ้านนายมนะครับอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับหมายเลขโทรศัพท์ 0894064695 นะครับผม ทางร้านของเรานะครับผมไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมเฉพาะท่านที่สะดวกโอนนะครับหรือว่าเข้ามารับเองที่ร้านเท่านั้นนะครับผมย้ำนะครับผมไม่มีปลายทางนะครับ ครับผมโอนแล้วค่อยส่งของนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกนะครับไม่มั่นใจก็ผ่านได้เลยเด้อพี่น้องครับผมไม่ว่ากันครับผมสินค้าวันนี้นะครับผมมีตัวไหนบ้างนะครับเดี๋ยวจะมานำเสนอพี่น้องกันเลยนะครับผม ครับผมเริ่มจากนะครับผม Power Amp นะครับผม Avina นะครับ Avina ตัวนี้เป็นรุ่นนะครับ PA 8000นะครับผมเป็นสินค้าใหม่มือหนึ่งนะครับผม เหลือจากคลิปที่แล้วเด้อตัวนี้นะครับเหลือ1แท่นนะครับเดี๋ยวผมจะ ให้ดูไส้ข้างในนะครับผมคลิปนี้นะครับ นี่ครับด้านหลังก็เป็นสเปคคอนนะครับผมเป็นสินค้าใหม่เอี่ยมเลยนะครับตัวนี้เป็นหม้อแปลงเทอร์ลอยนะครับผม ครับผมกำลังขับตัวนี้อยู่ที่ข้างละ400วัตต์นะครับผม ครับผมสามารถขับ12นิ้ว15นิ้วได้ข้างละ2ดอกนะครับผม18นิ้วได้ข้างละ1ดอกเลยพี่น้องครับเอาไว้ฟังในบ้านนะครับตัวนี้ครับผมราคานะครับ 4,800 บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับผม ครับผมอันนี้เป็น สินค้ามือหนึ่งนะครับแต่ขายในราคามือสองนะครับผมครับผมตัวนี้ของใหม่อยู่ที่ น่าจะ 7,500 นะครับพี่น้องครับผมต่อไปนะครับผม มิกเซอร์นะครับหลุดจองเด้อตัวนี้เป็นของทาด้านะครับทาด้าแฟนซีซีนะครับตัวนี้ แฟนซีซีนะครับสภาพมือเลยนะอยู่ครบนะ นี่ครับเยี่ยมนะครับผมมือซื้อมือสองได้ของมือหนึ่งนะครับ ครับผมเป็นรุ่นนะครับ C นะครับผมมีอีควอไลเซอร์ในตัวนะครับผมมีบลูทูธนะครับผมสามารถเสียบ USB ได้นะครับผม นี่ครับผมพร้อมใช้งานครับแจ็คเป็นแจ็ครุ่นใหม่เด้อสามารถเสียบได้ทั้งแจ็ค phone และก็ XLR นะครับผมเอฟเฟกต์99 โปรแกรมนะครับตัวนี้ ฟังก์ชันพร้อมใช้งานนะครับเราเกตเล็กๆตัวนี้นะครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับผมเอฟเฟกต์เสียงดีมากนะครับตัวนี้เอฟเฟกต์ตั้ง 99 โปรแกรมเลยนะครับเปิดราคาแบ่งปันเบาๆนะครับ 1,500 บาทนะครับผมพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมสำหรับมิกทาด้าตัวนี้นะครับผมนี่ซื้อมือ2ได้ของมือหนึ่งนะครับต่อไปนะครับผมเป็น Equalizer นะครับ Equalizer เป็นยี่ห้อนะครับ Beta T นะครับ Beta T ตัวนี้สภาพสวยนะครับ นะครับมาเยี่ยมเลยนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับสติกเกอร์นะครับยังไม่ขาดเลยสติกเกอร์ยังไม่ขาดเลยนะครับนี่ครับ สภาพสวยนะครับตัวนี้บอกเลยว่าเสียงดีมากนะครับเสียงนะครับผมของใหม่ตอนนี้ราคาอยู่ที่ น่าจะ 6,000 กว่าบาท ผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ ตัวนี้ ครับผมตัวนี้เปิดราคาแบ่งปันนะครับผม 3,200 บาทนะครับผมพร้อมจะส่งไปนะครับ สภาพที่สวยนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ครับผมราคานี้หาที่ไหนไม่ได้เนาะพี่น้องของใหม่ 6,000 กว่านะครับ ครับน่าจะ 6,900 นะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูเนาะครับผมนี่ ครับผมซื้อมือสองได้ของมือหนึ่งนะครับนี่ ครับผมตัวนี้เสียงไม่ต้องห่วงนะครับผมซุ้มเสียงไม่ต้องพูดถึงนะครับผม ต่อไปนะครับผมเป็นเอฟเฟกนะครับผมเอฟเฟกยามาฮ่านะครับเอฟเฟกยามาฮ่าเป็นรุ่น SPX นะครับ990นะครับตัวนี้ ครับผมเป็นเอฟเฟกแท้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นแท้นะครับเดี๋ยวผมให้ชมนะครับให้ชมด้านหลังเลยพี่น้อง ครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมโอ้หนัก ครับผมตัวนี้ถือว่าค่อนข้างหนักนะครับหนักมากนะครับ ชมด้านหน้าเดี๋ยวชมด้านหลังนะครับผมนี่ครับผมนี่ครับสติกเกอร์นะครับผมจากร้านครูแต่งนะครับ จากร้านครูแต่งซาวแอนไลท์นะครับตัวนี้ครับผมนี่การันตีเลยว่าแท้นี่ครับ Made in Japan นะครับผมแท้100%เด้อตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะครับผม ทดสอบแล้วเรียบร้อยนะครับผมครับคุณภาพเสียงไม่ต้องพูดถึงนะครับสำหรับ มิกยามาฮ่าตัวไม่ใช่มิกยามาฮ่าสิเอฟเฟกยามาฮ่านะครับผมเอฟเฟกยามาฮ่านะครับสภาพสวยนะครับสภาพพร้อมใช้งานเลยนะครับตัวนี้ครับผม เจ้าของซื้อมาจากร้านครูแต่งเด้อตัวนี้ ครับผมเป็นยามาฮ่าแท้นะครับยามาฮ่าแท้เลยนะครับเป็นรุ่น SPX 990 นะครับ ครับผมตัวนี้เปิดราคาแบ่งปันให้พี่น้องนะครับแบ่งปันให้พี่น้องไปใช้งานนะครับผมครับผมที่อื่นขายอยู่8,500ผมไม่ขายผมขาย6,500พอนะครับ ครับ6,500 บาทพอนะครับ ครับท่านไหนรับเด้อตกใช้งานได้ปกตินะครับ ไฟขึ้นหมดนะครับนะไฟขึ้นซ้ายขวานี่ขึ้นหมดทุกอย่างนะครับผมทุกฟังก์ชันใช้งานได้ปกตินะครับ สินค้าของผมเช็คก่อน ที่จะมาลงขายทุกชิ้นนะครับ ผม มั่นใจได้เลยนะครับ ผมซื้อไปใช้งานได้แน่นอนนะครับ ตัวนี้นะครับ6,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งเลยทั่วไทยนะครับ ต่อไปนะครับผมเป็นคอมเพรสเซอร์นะครับคอมเพรสเซอร์ยามาฮ่านะครับคอมเพรสเซอร์ยามาฮ่านะครับผมนี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวให้ดูสภาพกันใกล้ๆนะครับ ผมตัวนี้ใช้งานได้ปกติทุกช่องทุกฟังก์ชันนะครับ ผมนี่ครับ สภาพสีสวยนะครับ ตัวนี้สภาพสวยนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูด้านหลัง นี่ครับผมด้านหลังนะครับ ผมนี่ ครับผมเป็นยามาฮ่าแท้นะครับผม Made in Japan เด้อพี่น้องนี่ ครับผมเป็น Made in Japan นะครับผม นี่ครับผม serial number ก็มีนะครับตรงนี้ ครับใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับผม ครับท่านไหนหา คอมเพรสเซอร์นะครับผม ครับผมแบรนด์นอกนะครับผมแบรนด์นอก และก็คุณภาพดีนะครับ ผมตัวนี้ยามาฮ่านี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ เรื่องคุณภาพนะครับผมเรื่องเสียงนี่ไม่ต้องพูดถึงจบแน่นอนนะครับ ผมสำหรับคอมเพรสเซอร์นะครับตัวนี้นะครับ เปิดราคานะครับผม 2,500 บาทนะครับ 2,500 บาท พร้อมจะส่งให้เลยทั่วไทยนะครับผมสำหรับ คอมเพรสเซอร์นะครับคอมเพรสเซอร์ยามาฮ่าเนาะครับผมนี่ ครับผมต่อไปนะครับผมเป็น power amp นะครับผมDynavox นะครับ S 1000นะครับตัวนี้เหลืออยู่หนึ่งแท่นเด้อพี่น้องครับผมท่านไหนสนใจนะครับผมตัวนี้ 2,200 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยครับแล้วก็ power amp นะครับ power amp นะครับผมตัวนี้ นี่ครับ ครับผมหม้อแปลงใหญ่อยู่นะครับหม้อแปลงใหญ่อยู่ด้วยพี่น้องนี่ครับผมขับ 12 นิ้วได้นะครับ 12 นิ้ว 15 นิ้วได้นะครับข้างละ2ข้างละ1ถึง2ดอกนะครับตัวนี้ ครับไว้ฟังในบ้านนะครับตัวนี้เดี๋ยวเปิดราคาเบาๆนะครับผม 1,500 บาทพอนะครับ 1,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งไปเลยทั่วไทยนะครับผมคลิปนี้ลดแล้วลดอีกเนาะพี่น้องนี่ครับ ครับผมหม้อแปลงใหญ่อยู่เด้อนี่ครับผมใส่ในเดิมๆนะครับใช้งานได้ปกตินะครับ 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาทนะครับผมพร้อมจะส่งให้เลยทั่วไทยนะครับผมท่านไหนรับก็ด่วนๆเด้อพี่น้องนี่ ครับผม ครับผมหา power amp ไว้ใช้งานใช้ฟังในบ้านนะครับตัวนี้ครับผมไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับใช้งานได้ปกตินะครับใส่ในเดิมๆนะครับ ราคาเพียง 1,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผม ไปเป็นดอก 15 นิ้วนะครับดอก 15 นิ้ว มีทั้งหมด 4 ดอกนะครับผมนี่ครับเริ่มจากตัวนี้ก่อนนะครับผมเป็นดอกคาเนะนะครับ คาเนะตัวนี้เป็นรุ่น K22 นะครับ K22 กำลังวัตต์อยู่ที่ 900 วัตต์นะครับ 900 วัตต์นะครับสภาพใหม่เอี่ยมนะครับนี่ครับเดิมๆนะครับยังไม่เคยผ่านมือหมอเลยนะครับผมสภาพสวยมากนะครับแล้วก็อีกตัวนึงนะครับเป็นดอก JPL นะครับ JPL ตัวนี้ก็เป็นโครงหล่อนะครับเป็นโครงหล่อตัวนี้กำลังขับนะครับ 1,200 วัตต์นะครับตัวนี้ครับผมสภาพสีสวยเดิมๆนะครับผมนี่ครับเดี๋ยวตัวนี้ผมขออนุญาตดูไว้นะครับตัวนี้ไว้ 3 นิ้วนะครับไว้3นิ้วเท่ากันนะครับไว้3นิ้วเท่ากันเลยนะครับทั้ง2ตัวนะครับไว้3นิ้วเท่ากันนะครับตัวนี้เปิดราคานะครับดอกละนะครับ950 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับราคาเดียวกันไปเลยนะครับ นี่ครับสภาพใหม่เยี่ยมนะครับผม950 บาทนะครับผมพร้อมจะส่งให้เลยทั่วไทยนะครับต่อไปนะครับผมมาดูตู้บ้างนะครับผมตู้ตัวนี้นะครับผมเหลือ เป็นตู้ ของใหม่นะครับเป็นของใหม่เลยนะครับผมตัวนี้นะครับผมเป็นของยี่ห้อครับไมซาวนะครับไมซาวนะครับตัวนี้ ครับผมเป็น 15 นิ้วนะครับ PS 15 นิ้วนะครับผมเป็นของเดิมๆนะครับนี่ครับดอก NPE คงรอนะครับ ครับเป็นของใหม่ทั้งหมดนะครับตัวนี้นะครับสภาพสวยๆนะครับ นี่ครับ ครับผมด้านล่างก็มีเบ้าเสียบให้นะครับมีเบ้าเสียบด้านหลังเป็นเพจสเปคอนนะครับผมทั้งหมด4ใบเลยนะครับตัวนี้เป็นของแท้งนะครับนี่ครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับนี่ ครับผม ครับผมท่านไหนสนใจเด้อตัวนี้นะครับผมเปิดราคานะครับเปิดราคาแบ่งปันนะครับผม คู่ละนะครับคู่ละขายเป็นคู่เนาะพี่น้องครับผม PS 15 นิ้วนะครับคู่ละ 6,500 นะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับคู่ละ 6,500 บาทนะครับผมเป็นของใหม่เด้อพี่น้องนี่ ครับผมยังไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับผม 6,500 บาทต่อคู่นะครับผมนี่ครับมีทั้งหมด2คู่นะครับชอบตัวไหนชอบรุ่นไหนก็สามารถเลือกได้นะครับผมนี่ครับจะเป็นไมซาวหรือว่าจะเป็นยี่ห้อแท้งนะครับผมนี่ ครับเป็นตะแกรงปั๊มนะครับ ไม้อัดแท้นะครับสีระเบิดนะครับสีสวยเลยงานโรงงานนะครับตัวนี้ครับผมเป็นงาน CNC เด้อพี่น้องครับผมคู่ละ 6,500 บาทนะครับพร้อมใช้งานนะครับผมสินค้าเป็นสินค้ามือหนึ่งเด้อตัวนี้นะครับผม ครับผมแต่เอามาจัดโปรนะครับขายเป็นสินค้ามือสองนะครับให้พี่น้องนะครับผม ครับส่วนตัวล่างนะครับผมตัวล่างเป็นตู้เทอร์โบนะครับตู้เทอร์โบ15 นิ้วนะครับผมตัวนี้เป็นไม้อัดแท้20 มิลนะครับผมขอบเหล็กนะครับตะแกรงเหล็กนะครับตัวนี้สวยๆนะครับตัวนี้นะครับผมเปิดราคานะครับ ใบละนะครับ 3,500 บาทนะครับผมพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับ 3,500 บาท พร้อมจะส่งทั่วไทยเด้อพี่น้องครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับผมเป็นตู้ ลืมบอกไปครับผมตัวนี้เป็นดอกนะครับโอบอ้อมไว้4นิ้วนะครับโอบอ้อม800วัตต์ไว้4นิ้วนะครับตัวนี้ ครับผม ตู้เทอร์โบ15นิ้วนะครับผมส่วน ตู้มาตินนะครับตัวนี้ตู้มาตินเด้อครับผมขนาดเดียวกับ ของช่างเกี้ยงนะครับผมขนาดเดียวกับตู้ แบกเล่นนะครับตัวนี้ครับผมเป็นตู้ขนาด18นิ้วนะครับ18นิ้วตะแกรงปั๊มนะครับผมของค่าย TC Audio นะครับผมเป็นงาน CNC นะครับผมงาน CNC สวยๆเลยนะครับนี่ครับ ครับผมงานสวยมากนะครับตัวนี้ ครับผม เดี๋ยวผมให้ชมด้านหลังนะครับผมด้านหลังก็เป็นเพจนะครับผม เป็นเพจสเปคอนอย่างดีนะครับเป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับแต่เรามาจัดโปรนะครับขายในราคามือสองให้พี่น้องนะครับผมใบละนะครับ 3,900 บาทนะครับผมพร้อมใช้งานเลยนะครับผม 3,900 บาทนะครับผมตัวนี้พร้อมจะส่งให้เลยทั่วไทยนะครับผมราคานี้ส่งฟรีนะครับ ตัวนี้ดอกเป็นดอก18นิ้วนะครับ18นิ้วไว้4นิ้วนะครับผมเป็นยี่ห้อโอบอ้อมนะครับผมเป็นยี่ห้อโอบอ้อมเด้อพี่น้องครับผมสินค้าวันนี้นะครับผมก็มีเข้ามาเท่านี้นะครับผมท่านไหนสนใจตัวไหนก็สามารถ โทรเข้ามาสอบถามได้เนาะพี่น้องครับผมโอ้ยังไม่หมดยังไม่หมด มีตู้ด้านนอกด้วยนะครับขอไปเด้อ นะครับผมเดี๋ยวตามไปดูกันครับผม ครับผมสุดท้ายนะครับผมเป็นตู้18นิ้วนะครับ18นิ้วพร้อมใช้งานนะครับผมนี่ครับ ครับผมคู่ที่มองเห็นอยู่นี้นะครับผมนี่ครับ2ใบนี้นะครับผม ใบละ 1,200 บาทนะครับราคารับเองเด้อพี่น้องครับผมแล้วก็ใบตรงกลาง2ใบนี้นะครับผมเป็น J-Bin 18 นิ้วนะครับมีทั้งหมด4ใบนะครับผม ครับผมตัวนี้นะครับใบละ 1,800 บาทนะครับ 1,800 บาทเด้อพี่น้องนี่ ครับผมท่านไหนเหมาหมด4ใบนะครับผมคิดราคาใบละ 1,500 พอนะครับผมท่านไหนรับเด้อ4ใบนะครับเหมา4ใบใบละ 1,500 นะครับผม ครับท่านไหนรับนะครับคู่เดียวนะครับตัวนี้ใบละ 1,800 นะครับผมตัวนี้ใบละ 1,200 นะครับผม นะครับผมสินค้า ใช้งานได้ปกตินะครับผมนี่ครับครับผมตัวนี้เป็นดอกเรียวเทคนะครับดอกเรียวเทคเดิมๆสวยๆนะครับ J-Bin 18 นิ้วนะครับไม่อัดแท้20มิลนะครับนี่ครับ ครับผมใบละ 1,800 บาทนะครับพร้อมดอกพร้อมใช้งานนะครับดอกเดิมๆนะครับตัวนี้ครับผมส่วนตัวนี้นะครับใบละ 1,200 เด้อพี่น้อง ครับผมจัดโปรแสบดากนะครับผม ครับแล้วก็ต่อไปนะครับผมเป็นตู้ ออเดอร์6นะครับตัวออเดอร์6นะครับ ครับผมเที่ยวนี้นะครับเฉพาะท่านที่สะดวกรับเองนะครับเดี๋ยวผมจัดแสบดากนะครับผมตัวนี้นะครับผมห้ามต่อผมเด้อพี่น้องครับผมท่านไหนรับนะครับผมตัวนี้คู่นี้ผมจัดไปคู่ละ 3,500 พอนะครับผมพร้อมใช้งานนะครับพร้อมดอกพร้อมใช้งานเลยเด้อตัวนี้ นี่ครับ ครับผมดังทุกดอกมาฟังเสียงก่อนได้ครับผมตัวนี้ครับเป็นตะแกรงปั๊มนะครับนี่ตะแกรงปั๊มสวยๆเลยนะครับ2ใบ 3,500 บาทนะครับผม ท่านไหนสนใจเด้อครับผมสินค้าวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมท่านไหนสนใจตัวไหนก็โทรเข้ามาสอบถามนะครับผมหมายเลขโทรศัพท์ 0894064695 นะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับท่านไหนยังไม่ติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ